ทำไมวันนี้ไม่นอนกันอ่ะเป็นไรอ่ะ ฮะ
อืม
มามากินตรงนี้เลยมา เดินมาลูกมา
กินข้าวสบาย
โอ้ไม่เห็นตอนกินกินอะไรเหรอ
อืม กินนี่อยู่เงี้ย
เออสร้างเขา
เขากิน
อาหารเย็นนะครับ
ไม่ต้องมองกินเองอ่ะ
อ่า
อันนี้อายุกี่ขวบแล้วครับเนี่ย
ตัวนี้เก้าเดือนครับ
โอ้
เป็นลูก
ครับ
นี้แม่
อื
เจ็ดเดือนไอ้เจ็ดปี
ม โอ้ เจ็ดปี โอ้กินอร่อยเลย
ครับ พะโล้มาอยู่ที่นี่ได้ตอนสี่ปีครับ
ห้องกมาตอนหนึ่งเคยเห็นอยู่
แต่ว่ามันมันมันมีแต่ รังไงมีแต่กรงมัน ยังไม่มาตอนนั้นเขายังไม่มา
ไปพอแล้ว
กินไหมลูกพะโล้เสียงรถ
อาหารเย็นนะครับ
ไม่ต้องมองกินเองอ่ะ
อ่า
อันนี้อายุกี่ขวบแล้วครับเนี่ย
ตัวนี้เก้าเดือนครับ
โอ้
เป็นลูก
ครับ
นี้แม่
อื
เจ็ดเดือนไอ้เจ็ดปี
ม โอ้ เจ็ดปี โอ้กินอร่อยเลย
ครับ พะโล้มาอยู่ที่นี่ได้ตอนสี่ปีครับ
ห้องกมาตอนหนึ่งเคยเห็นอยู่
แต่ว่ามันมันมันมีแต่ รังไงมีแต่กรงมัน ยังไม่มาตอนนั้นเขายังไม่มา
ไปพอแล้ว
กินไหมลูกพะโล้เสียงรถ
ไป